ตัว
นี่นะครับมาแล้วก็มาดูหลวงพี่อำพลนวดพระนวดพระนะครับ
ครับนอนครับนอน
หลวงพี่เรืองนะครับ หลวงพี่ตอนนี้แก้การอะไรอยู่ครับ
ไหล่ครับ เอาไหล่
โอ้น้ำมันนี่เย็นมากเลยพี่ แล้วมันโคตรหอม
เอาแม่ก็ถึงว่าท้าผัวหอมเมีย เป็นไงครับรู้สึก รู้สึกอะไรได้ครับครับ เนาะครับหลัง เอาแขน อ่า อย่างงอลงไปสิ อันนี้ชอบไม่ซาดิส
ครับ
แขนมัน
ครับ พระพระสงฆ์ท่านก็ต้องนวดกันเองนะครับ
เป็นไงโล่งไหม อ่ะพี่ตียกแขน ยกแขนพี่ตียกแขนนะ พี่ตี อ่าหมุนแบบนี้นะเหยียดเหยียดไปเรื่อยๆ อ่า โอ้ร้อนขึ้นมาเลยเนี่ย
ระวังเป็นไข้
โอ้
ผีเข้า ข้างนี้ผีเข้า
สีเข้าดิ
พระอาจารย์พระอาจารย์เมื่อยอะไรมาครับ
ไม่เป็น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 อาการของเขา
ยกของเนี่ย
เป็นอาการยกของหนัก
ใช่แล้วก็เป็นหมอน ทับเส้น กระดูกหมอนรอง
นี่เข็ม
อะไรนะ
เข็ม
หลวงพี่เจาะอะไรเนี่ย
อันนี้คือการเจาะ
ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่า
หลวงพี่ตรงนี้เจาะอะไร
อ๋อผมจะเอาเส้นนี้ออก
สามเข็ม
ครับ
แข็งแค่ขึ้นนะ เมื่อวานแล้วก็แทงเจ้าคุณไปร้องจ้า เขาเป็นที่เดียวกัน เขาเป็นที่เดียวแต่เขายกแขนไม่ขึ้นด้วย อาการมันซ้อนกันสองสามรายการ พรุ่งนี้เขาจะไปหาหมอ เอายกหมุน ถึงไหม ถึงไหม ถึงไหมครับมันวิ่งไปไหน
ไม่วิ่งเลย มันไม่สงที่
เนี่ยครับ ลงขาเลยเหรอ อืมเข็มงอเลยอ่ะ วิเห็นเข็มหักเข้าไปเลยอ่ะ
ไปไหน
ลองดูใหม่ครับลองขยับดู ลองยกแขนขึ้นเองปวดไหม ปวดไหม ไม่ปวดละ หายไหม
อะไรอยู่
หายหรือเปล่า
เสียของหมด
อ่าที่
เอ้า เราก็ต้องทำเป็นคนปัญญาอ่อนไปสิเออแหมทีเราต้องปัญญาอ่อนถามเขาอ่ะ
ไอ้สามีกี่ตัดได้ไหมเปิดไหมพี่
เอาเปิด เราต้องปัญญาอ่อนตามเขาไง
รู้ไหม ไม่ได้อยู่นั่นหมดเรื่อง อยาก ที่ท่าน ไม่จริง
ได้
ที่ไป ที่ช่วยอะไร
อ่ะลองดูใหม่ครับ น้ำมันจะมองจะมอง เป็นไงครับ
กินน้ำปีเนี่ย จะบอกทางไหน
อยู่ที่
อย่ามองทาเลย
อีกหน่อยได้
ตรงไหน
ใครนะ
ตรงไหน
อยู่ที่อีกหน่อยได้
ไม่ใช่คือถ้าเข็มมามันยาวเข้าไปอีกประมาณสัก ประมาณสักเนี่ยอีกสักครึ่งนิ้วอ่ะมันน่าจะถึงเส้นนั้นเลย
นี่ผมเคยฝังเข็มมาอยู่
ไม่ใช่แล้วฝังเข็มมันไม่เหมือนกันไอ้นี่ฝังนี่ผมต้องไว้ให้ไปถึงเส้นที่มันวิ่งลงขาได้ทาได้เลย มันต้องลงไปหมด
อันนี้ก็คือเขา
คือเขาไปแค่ปลายปลายปลายกระดูกปลายหนัง มันไม่ถึงเขาไปจิ้มไว้ปลายหนังแล้วก็ตั้งไว้เฉยๆไอ้นะต้องยาวเป็นนิ้วอ่ะ
ต้องยาวอีกเท่าไหร่นะ
ต้องเป็นนิ้วนี่เราก็หมดไปนี่เรากดลงไปแบบเนี้ยเรากดลงไปอีก จนมันสุดเลยไง
เมื่อกี้อย่างที่ไปถ่ายรูปไว้ไหมเนี่ย
อ่า
ถ่ายไว้
ไปอ่านวิดีโอด้วย
ตอนที่เลือดออกนะ
อัดไวโอไว้ด้วยเนี่ย คลิปอยู่
อัดตอนพี่วนโดนทิ่มตัวเอง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันคืบออกแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันละลายแล้วเนี่ยเนี่ยพี่ปีเนี่ยพี่ปีเนี่ยจากเนี่ยมันละลายออกเนี่ยแบบมันจะดังกึกกึกกึกเนี่ยเรากดดูไหมเส้นมันหลุดออกไปละเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ยังมันจะกึกกึกกึกตอนแรกมันจะไม่กึก
เชิญหมดเลย หมอ ไหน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  อืม
เนี่ยถ้าเส้นนี้มันแตกออก
ไอ้ที่ปวดที่ปวดทรมานเนี่ยไอ้นี่เลย
มันมันออกแล้วแต่นี่มันเริ่มละลายละเพราะว่าเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นก้อนข้างใน
ใช่มันเป็นก้อนลมเนี่ยเนี่ยเราขึ้นไปไม่รู้เลยไง เนี่ยเพราะทุกทีเรานวดเราจะไม่เจอเนี่ย
จะไม่เจอไม่เคยเจอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วยิ่งกดคึมๆแบบเนี้ยมันเริ่มออกละ
ทำไมไม่แทงนั่นนะเดี๋ยว ไม่ปวดทรมานอยู่ได้
อืม
ตอนนี้หายปวดยัง
หายแล้ว
หายจริงเหรอ
เฮ้ยจะปวดจะปวดลึกๆแบบเหมือนมีใครอะไรบ้าง
นี่ไม่เห็นหมอเสียของทิ่มเลย
ไม่ใช่มันทะลุ พลาสติกออกมาดุ้ง
เอ๊ะ ใจเราใจเราดูเหมือนที่มาก
ไม่ใช่เนี่ยครับ
นอนประมาณทุกคืนเลย
เมื่อวานเนี่ยก็เจ้าคุณก็ติดเส้นตรงนี้
นอนทรมานทุกคืน
ใช่
ครับคือนอนแล้วมันจะมันมันมันดึงอ่ะ นอนไม่ได้
ผมไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ลาลีไปรอบละพัน
ไม่
รอบละพันรอบรอบละพัน
อันนี้เราบอกเขาแล้วว่าเราจะแทงเข็มให้เขาก็ไม่เชื่อมือเรา
ครับ
เห็นผมหยอกเล่นไงว่าเอาเข็มร้อยพวงมาลัย
ไม่เชื่อผมเชื่อแต่ว่ามันไม่ได้ทำสักที
ผมไม่ได้เข็มร้อยพวงมาลัย
เพราะผมเคยให้หมอแทงมาแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ทำสักทีจริง
ครับ
ไม่หมอเขาแทงให้ปลายเนื้อเนี่ยอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
ของผมนี่ปั่นเลย ปั่นตามเข้าไปเลย
นี่นะครับ นี่นะครับ หลวงพี่นวดแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือคือคือตอนนี้
ฮะดีขึ้นเหรอ
คือคือเส้นตรงนั้นอ่ะมันเหลืออีกหน่อยเดียวเพราะตอนนี้เส้นอ่ะเราทวงลงออกไม่ได้แต่เราอ่ะจี้สามจุดไปแล้ว เออมันก็เลยเป็นผลเพราะว่า แล้วเขาบอกว่าเนี่ยที่ผมจะสอนพี่ไตรเทพพวก
เออ หลวงพี่ยืนตรงนู้นอ่า อ่า ยังอ่า
เอา
อ่า
บอกเขาสิว่าเป็นไงบ้างแทงเข็มไปแล้ว
ก็มันจะโล่งขึ้นเยอะ ไม่ปวดแล้ว
ครับ
เบี่ยงแล้วเป็นไงขึ้นไหม
ไม่กึบแล้ว
ไม่ปวดด้วยเนี่ยไม่ดึงเลยเนี่ย เพราะว่าเส้นตรงนั้นมันติดกับกระดูกอ่อน ถ้าวิธีการแก้ก็ต้องเอาแบบที่บอก คือบางครั้งเนี่ย มันบางคนจะเชื่อเราหรือไม่เชื่อเราไม่รู้แต่เพราะว่าผมก็ว่าถ้ามันไม่อยู่ในตัวนะ ไม่แทงสะดือไม่แทงท้องน้อยอะไรแบบเนี้ยไม่แทงหนังแบบเนี้ยไม่ถอดเสื้อแบบเนี้ย ก็จะจะพยายามทำให้ได้อยู่ แต่ถอดลงถอดเสื้อแล้วไม่ไหว
ครับ
มันมันมันน่าเกลียด
ครับ
ถ้าเป็นนิ้วแบบเนี้ยเรายังพอแก้อาการให้ได้อยู่
ครับ นี่นะครับหลวงพี่ก็หลวงพี่ก่อนก่อนมาบวชเป็นทำอะไรเนี่ย
หมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทผมผ่าผ่าคอมาแล้วผ่ามาแล้วครั้งแรก ก็คือที่มาบวชที่นี่ก็คือ หมอนัดผ่าครั้งที่สอง
อ่า
ก็พอมารักษาที่นี่ก็ ดีขึ้น
ไม่งั้นพี่พี่ต้องผ่าคอตัดคอเยี่ยวเหรอ
ถึง ใช่หมอนัดทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วผล เอ็ม อาร์ ไอ หมอบอกว่าไม่ต้องผ่าแล้วนะ
อ่า
แต่นั้นมาผมเลยมาบวชได้อยู่ที่นี่ยาวเลย
กี่ปีละ
ตั้งแต่เดือนรอบรอบแรกผมบวชเดือน
ครับ
เมษาพฤษภา
อ่า
กลับไปลาออกจากงานแล้วก็มาบวชยาวเลย
เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยเหรอ ไม่งั้นพี่ก็เดี้ยงหลวงพี่ก็เดี้ยงเลยเหรอ
ต้องต้องดูในฟิล์มเอ็กซเรย์ผมก็คือผ่าคอลึกไปเลย
อ่า
ต้องดูในรูป
อ่า
ทำไมจะเปิดรูปให้ดูอยู่
กำลังจะเปิดรูปให้ดูเขาเขาผ่าคอเพื่อที่จะเอากระดูกอะไรไงพี่
หมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนี่หมายถึงว่ากระดูกคอเราอ่ะ มันเสื่อม
ครับ
พอเสื่อมปุ๊บ พอเสื่อมปุ๊บทับเส้นเส้นก็คือมันจะ
ครับ
กระดูก
เรียกดาวน์ซินโดรมก็คือเนี่ยมันจะกดไหล่ฝั่งซ้ายหรือฝั่ง
หลวงหลวงหลวงพี่นี่จะเป็นคนง่อยเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือกระดูกอ่อนอ่ะมันทรุด มันทรุดลงมาไงมันทรุดกดทับลงไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้คือรูปภาพที่อยากรู้ที่หาดู
อ่า
เนี่ยก็คือผมต้องเลาะเอาพวก ที่โครงกระดูกเนี่ยที่คอ ออกเพื่อจะให้เลือดจากสมองวิ่งเข้าไปเลี้ยงเลือดของเรา
ครับ
ไม่งั้นก็คือจะเป็นอัมพาตทั้งชีพนะ
หลวงพี่เกือบเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์
ใช่ เนี่ย นี่
นี่นะครับ
อันนี้คือน็อตที่ใส่ไว้ที่คอ
ยังอยู่อยู่
ไม่อยู่
โอ้โหเฮ้ย
แต่นี่
ไปขึ้นสนามบินไม่ได้แล้ว
นี่ไง
<laughs> นี่
นี่คือน็อต
น็อตหลุดด้วยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือ เขาใส่กระดูกเทียม
อ่า
กระดูกเทียมที่ที่คอด้านหลัง ผ่านี่หมอไม่ได้ผ่าง่ายๆหมายถึงว่ามันอันตรายใกล้เส้นเลือดใหญ่
อ่า
อันนี้
รอดตายเลยมาบวชเป็นพระ
ใช่ที่ผม
มารับใช้พระพุทธศาสนาเลย
ใช่พอหมอนัดที่สองทำเนื้ออาแล้วหมอบอกว่าไม่ต้องผ่า
อ่า อ่า ผ่าแล้วไม่รอด
คือผ่าครั้งที่สองก็คือ ถ้าเป็นนี่อีกก็คือต้องผ่าครั้งที่สองอะไร
ครับ
ริมคอมานวดก็หาย มันก็หายจริงๆแหละตอนนั้นนะคือคือหาย
นี่นะ มามามาถามหลวงพี่ได้ที่วัดเลยนะครับว่าผู้มีประสบการณ์ตรง เฮ้ยหลวงพี่เขาเขาเขาโปะโปะโปะยาสลบไปกี่ปีกี่เดือนกี่วัน
การการปวด การปวด ที่ที่ไหนตอนผ่า
ตอนผ่า
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
ตอนตอนผ่าแปดชั่วโมงโควิดระดับสามเลยตอนนั้น
แปะ ฮะ
โควิดระดับสามเลยผ่ายาก
โควิดระดับสามด้วย
ใช่
นี่นะครับ
เพราะว่า
มีตัวอย่างอยู่ที่วัดเลยนะครับนี่
เพราะว่า
นี่นะครับ
ช่วงนั้นมีแต่คนไข้เป็นโควิด
อ่า
หมอถ้าไม่รู้จักกันจริงๆเขาไม่ผ่าให้
ถ้าไม่เส้นใหญ่หรือไม่ไม่งั้น
ถ้าไม่เส้นใจจริงๆหมอไม่ผ่าให้หรอกคือคนไข้เป็นโควิดเยอะก็เยอะพอแล้ว
นี่นะครับ <laughs>
จริงๆตอนนั้นระดับสามนี่ทั่วประเทศมันจะวุ่นวายมาก จำได้ไหมระดับ
ครับผม
จะวุ่นวายมากคือ ถ้าใครหัวล้านข้างแตกก็ไม่ไม่เยอะจริงๆหมอไม่เย็บให้หรอก
ครับ
ไหนจะคนไข้ติดโควิดหมอหมอก็ติดโควิดพยาบาลก็ติดโควิด
แล้วหมอติดอีก
ตายก็ตายเป็นเดือนจะติดกันโควิดไปหมด
นี่นะครับ ประสบการณ์จากหลวงพี่อะไรนะ
หลวงพี่บุญเรืองครับ
หลวงพี่บุญเรืองนะครับถ้าใครไม่เชื่อนะครับมาฟังพระที่วัดนี้เล่าเลย นี่เลยอยู่อยู่อยู่ใกล้หมอนี่สบายเลยสิ
แฟนแฟนแฟนอาตมาแต่ก่อนขนาดเป็นพยาบาล
อยู่ใกล้หลวงพี่หลวงพล อ่า
คือคือที่เส้นใหญ่นี่คือทั้งแฟนก็เป็นพยาบาลก็รู้จักหมอ
อ่า อ่า อ่า
ถึงทำให้
ถึงได้พา
ได้ครับ
นี่นะครับไม่งั้นไม่มีหลวงพี่บุญเรือง ในวันนี้นะครับ หลวงพี่พอมานวดกับหลวงพี่อำพลก็ก็
ก็ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้น
ดีขึ้นทำหรอ
ก็คือถ้าปกติก็คือกลางคืนก็คือ จะไม่ได้นอน จะนั่งบนคุกบนที่ปวดมากๆก็ร้องไห้
อ๋อ
ถ้าไม่ได้กินเหล้าก็คือนอนไม่หลับ
นี่นะครับสวรรค์บนดิน
ใช่
อยู่ที่วัดอำพุ นี่นะครับกราบนมัสการขอบคุณมากครับหลวงพี่อำพล
ครับเจริญ
หลวงพี่เรือง
ครับเรียนพรครับ
ครับสาธุ
ครับผมกราบนมัสการครับ
สาธุ